อาร์มยืดไหมพี่
โมชิ
สีดิบก็คือเป็นสีอลูมิเนียมอลลอยเลยแล้วกันนะหยิบมาเลย ชุดล้อ นะปั๊มล่างเราจัดเป็นอะดรีลินโอ้โหแบบวันนี้ป๋าวิวอะครับน้องๆขาเบรกหยิบมา มันเนี่ยล้นหน้าร้านเนี่ยวันนี้
ดมอะไรมาดมอะไรมา
อิบอ่องอรไทย จิโก้เอ้ย สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับ พอดีวันนี้มีข้อสงสัย อยากจะรู้เหลือเกินนะฮะว่า 110i ตัว โฉมของผมเนี่ย กับตัว LED มันต่างกันตรงไหนบ้างนะฮะและวันนี้ผมจะพารวมอะไหล่แต่ง 110i ทุกชิ้นแบบงบไม่อั้นตามใจฉันนะครับน้องๆแก้ว อ่ะไหนๆแล้วก็พูดถึงแล้วนะฮะ ก่อนอื่นก่อนใดเลยพูดถึงเรื่องนี้ก่อนละกันร้านอำนาจตั้งอยู่ที่ไหนผมจะบอกเลยว่าร้านอำนาจอยู่ตลาดต้นตาลขอนแก่นติดชิวเล้าข้างเฮียเปียว นะครับเข้าใจตรงกันแก้วเพจอยู่ด้านล่างมีลิงก์บอกทักไปหาเพจนะผมอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่นโอเคฝากไว้แค่นี้วันนี้เราไปหยิบอะไหล่แต่งกันเลยดีกว่า ขออีกนิดนึงนะกันใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะแก้ว เดี๋ยววันนี้ให้พี่ฟี่หยิบอะไหล่แต่ง110ทุกชิ้นเลยนะ แล้วเราจะมาเทียบกันเหมือนเดิม อย่างที่บอก คือวันนี้จะเทียบตัวเก่ากับตัวใหม่110กับ110 LED มาฟี่ ถามเรื่องโช้ค เอาเป็น YSS แล้วกันวันนี้
ทำอะไรเนี่ย
หยิบให้หน่อยเวฟ110ของ110
110
จ้า ใช้ด้วยกันได้ไหมฮะถามก่อน โช้คหลัง
110ใส่ด้วยกันได้ครับ
ตัวใหม่กับ LED เอ้ยตัวเก่ากับ
ได้ครับ
LED ได้
ได้
เราวันนี้เรายกตัวอย่าง
ได้
โช้คอะไรดี ที่วัยรุ่นชอบใส่กันชัยโยไหม หัวหิ้วไหม
ไอ้นี่ดีกว่า FPN ดีกว่า
นี่มันต้องหยิบ SPN ครับผม
ความยาว300
ตัวนี้ 300อันนี้ต่ำกว่าของเดิมเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ต่ำกว่าครับ
ต่อไปโลใส่ได้อยู่แล้ว หยิบมาสักครู่หนึ่ง แนะนำเป็นรุ่นอะไรดี
ขอสีใหม่ๆหน่อยสีเก่าๆเบื่อแล้วครับขอสีชมพูได้ไหม
สีลอสซี่อ่ะ
แล้วนี่ดีกว่า
อันไหนเฟี้ยวอันไหนเฟี้ยว อันนี้คืออาร์กอน
ก่อน
นี่ว่าแล้ว
สีมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองแล้วนั่น
ชาวบ้านเขา เดี๋ยวเราค่อยมาบอกว่ามันไม่เหมือนกันตรงไหนนะ สีม่วง อะไรเนี่ยอาร์มอะไรเนี่ย อาร์มยืดไหมพี่
โมชิ
โบชิอาร์มยืด
อาร์มยืด
ไม่จ้าบเลยว่ะไม่เฟี้ยวเลยว่ะเอา random อีกทีหนึ่งได้ไหม กูเริ่มติดแล้วเนี่ย
นู่น
เอาสีที่วัยรุ่นฮิตกันก็เป็นสี
สีดิบนั่นนะ
ดิบก็คือเป็นสีอลูมิเนียมอลลอยเลยแล้วกันนะหยิบมาเลยโอ้น้ำหนักเบามากเลยบอกตรง
เบากว่าตัวเมื่อกี้เหรอ
พอๆกันไม่ต่างกันมาก มาถึง จุดเล็กๆบ้างนะฮะเอาเป็นก้านเบรกแล้วกัน นี่งานเนี้ยบๆนี่ตีขึ้นตีลงได้ไปเดี๋ยวไปวางหน้าร้านก่อนทีเนี้ย โอเค อันนี้ก้านเบรก ตัวโช้ค จานเบรก
อ่า
ชุดล้อ นะ เดี๋ยวเราไปหยิบต่อเลยพวกเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อะไรอีก
ปั๊มไหมเราหยิบปั๊มล่างดีกว่าทีเนี้ย ปั๊มล่างเราจับ อะดรีลินนะครับผมเปิดตู้ไม่ได้ครับผมเปิดด้านไหนครับเนี่ยอ้าวน่ารัก
ปั๊มล่างเราจัด อะดรีลินนะครับผม
การเบรกอะดรีลิน ปั๊มล่างเราจัดเป็นอะดรีลิน ตัวแท้ดีกว่า ตัวนี้น่าจะ ประมาณ 2,000 กว่าบาท ประมาณนี้ อ่ะ เหลืออะไรอีก ชุดน็อต ก็ไม่ต้องก็ได้มั้ง น่าจะเหมือนกันใช่ไหมพี่โย ชุดน็อตก็เหมือนกันนะต่างกันไม่น่าจะมีจุดต่าง นี่เลยที่ขายไม่ได้เลย ดึงเบรกดึงดัมนะ หยิบมา ขาตั้งหยิบมา โอ้โหแบบวันนี้ป๋าวิวอะครับน้องๆขาเบรกหยิบมา อ๋อจัดไปให้หมดสายเบรกหยิบมา โอ้โหสวิตช์นะครับผมน้องโอ้นี่มันยาวไป42 นิ้วอะ ขาเกียร์จัดมา ขาสตาร์ทอยู่ไหน จัดมาโอ้ยขาสตาร์ทอยู่นั่นน่ะลืมไป คอเยื้องโช้คคอเยื้องโช้ค นี่หยิบมา มันไม่ต้องใช้เพราะว่าโช้คเราต่ำอยู่แล้ว หมดแล้วหมดแล้วปอ ตาเรา หน้าร้านเฮ้ยกาท่อ125 110อยู่ไหนวะ110กัน นี่110โอ้นี่ หยิบมา
10ตัวไหนนะ
110i นี่เด้2010ถึง2012ได้ปะ ได้อยู่มั้ง เหมือนกันเลย หมดแล้วโอ้ ล้นมือว่ะวันเนี้ยเดี๋ยวนะค่อยมาหยิบอีกล้นมือไปวางก่อน ไปโอ้โห โคตรเยอะ ต่อมาเรามาหยิบพวกกระจุกกระจิกกันดีกว่านะฮะยังเหลืออีกหลายชิ้นเลย นี่สี่ตัวหยิบมาสเตอร์แล้วแต่คนชอบเลยแล้วกันเนาะยางในเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเปลี่ยนยางใช่ไหมล่ะเวลาเราเปลี่ยนโลเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นยางเล็กเราก็หยิบมา2คู่ ทีนี้เบอร์ยางทีนี้ ที่วัยรุ่นเขาคิดกันผมคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์200นี่เบอร์ นี่จะน่าถือไปเลย นี่ยาง1คู่ ดุมทีนี้ดุม
หนุ่มเวฟ
ดุมเวฟ110 เป็นดุมเจาะเนาะ
ไหนวะ
พักเข่าจอนนะ อ๋อดุมเจาะ มาแล้วเราก็วางต่อ มันเนี่ยล้นหน้าร้านเนี่ยวันนี้ เอามา เจ้า ทีนี้ ขาพวกงาน CNC ขาปั๊มเบรกหน้า แล้วก็ยึดสายเบรกเป็นงาน CNC แล้วก็บูทสแตนเลสบูทล้อ ชุดน็อตอะไรเงี้ย มาเลยเนี่ยชุดน็อตเรามาแล้วนะฮะโอ้โหเยอะมากๆบอกตรงเยอะมากๆจัดมาจัดมาหยิบมาให้หมดเลย อันนี้ก็เป็นอุดจานไฟ อันนี้ ตุ้มปลายแฮนด์สแตนเลสโอ้โหอย่างดี อันนี้ ชุดสี น็อตแข็งไหมพี่เอาไม่ใช่น็อตชุดสี ไอถุงนี้เป็น อ๋อนี่เป็นน็อตแข็ง อ่ะเราไปวางไว้เหมือนเดิมเว้ยเอาละเราได้ชุดน็อตมาเป็นที่เรียบร้อยเอาวางไว้ ต่อมาเราหยิบพักเท้าหน้าหลัง ขาสตาร์ท ชุดโซ่ แล้วก็ เดี๋ยวสเตอร์เขาหยิบทีหลังนะ ยังเหลือ เบาะทีนี้เบาะเดี๋ยวจะให้ดูเบาะเพราะว่า จุดต่างจุดแรกที่อยากจะบอกก็คือ จะเสกเบาะมาครับผมขี้เกียจเดิน
ดมอะไรมาดมอะไรมา
เบาะมาแล้ว อ่ะวางเบาะไว้นะฮะ ทำไมถึงเอามา2ตัวทีเนี้ยเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังดีกว่าวางก่อนวางก่อน ป๋าวิวอะครับผมจัดเบาะ2ตัวครับผม ตอนนี้ได้อะไร110เป็นที่เรียบร้อย โอ้โห อิ่มอ่องอรไทย จิโก้เอ้ย ใครโทรมา อ่ะเดี๋ยววันนี้จะให้พี่ฟี่บอกหน่อยว่า110ตัวเก่ากับตัว LED ตรงไหนมันต่างกันบ้าง ดูเพลินๆเลยอันดับแรก
หลักๆเลยนะ110ตัวใหม่ตัวไฟ LED กับตัวเก่าใช่ไหม หลักๆมันก็แทบจะใส่ด้วยกันได้หมดทุกอย่าง
เกือบทุกชิ้น
มี มีเป็นบางชิ้นนี่มันจะใส่ด้วยกันไม่ได้ หลักๆเลยก็คือเบาะอันแรกเบาะใส่ไม่ได้อยู่แล้ว
เบาะ อ่ะเดี๋ยวเบรก เบาะ อันดับแรกนะครับ ทำไมผมถึงหยิบมา2ชิ้นมาเดี๋ยวจะให้ดู ตรงไหนฟี่ที่มันต่างกันชี้หน่อย
มันจะเป็นไอตัวเนี้ยครับตัวที่มันต่างกันก็คือไอตัวหมุนน็อต
อ๋อ
ตัวเก่าก็คือมันจะใช้น็อตเบอร์10ตัวเมียล็อก
ส่วน อ๋อ
ครับถ้าเป็นตัวใหม่ไฟ LED มันจะใช้เป็นไอ้นี่สลัก
อ่า อ่า
ร้อยแล้วจะมีกิ๊บล็อกสลักอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ เนี่ยคือที่ผมทำคลิปนี้คือมันมี น้องๆสงสัยกันไว้พี่อะไรชิ้นนั้นน่ะชิ้นนี้อ่ะ110ตัวเก่ากับตัวใหม่อ่ะใส่กันได้ไหมนี่ผมจัดให้แล้วครับผมอ่ะต่างกันที่ สลักของน็อต ตัวยึดน็อตเบาะ
ใช่
นะครับส่วนรูปทรงเหมือนกันใช่ไหมพี่
เหมือนกันครับ
ดูให้ดู
อยู่บล็อกมันก็เท่ากัน
อ๋ออยู่บล็อกก็เท่ากัน
ใช่ครับ
ต่างกันแค่ตรงนี้นะ อ่ะ โอเคจะมีเบาะอันดับแรก2ก็คือชุดสี เนาะพี่
ใช่ครับชุดสีจะต่างกันใช่
ชุดสีต่างกัน อะไรอีกพี่
ก็มีพวกชุดสี
มีเบาะ
มีเบาะหลักๆมันก็มีประมาณนี้แหละ
มีเท่านี้
มันไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมาก ต่อมาทีนี้ทำไมผมถึงหยิบอะไรมาเยอะแยะ มากมายก่ายกองอะไรขนาดนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาหยิบอะไรที่ว่ามันเป็นจุดเด่นจุดสำคัญจุดที่แบบโอ้โหล่อตาแบบ เห็นแล้วมันปิ๊งปิ๊งอะครับผมคือมันต้องจัดนะครับน้องๆ เอาอะไรก่อนดีพี่ชุดโลมาก่อนเลยอันดับแรก
ชุดโลมันต้องอยู่แล้วครับถ้ารถเดิมๆมา
อันดับหนึ่งเลย ของวงการการแต่งรถอะ
ต้องลงโลอยู่แล้ว
โลต้องมาก่อน ต่อไปโช้คไหมพี่
โช้ค
โช้คหลัง
หลังจากใส่โลเสร็จมันก็ต้องมีโช้คมาก่อนขั้นแรกเพื่อที่จะจัดทรงรถให้สวย ให้ต่ำลง
ต่อจากโช้คแล้วทีเนี้ย
ต่อจากโช้คก็เป็นพวกถ้าคนไม่แต่งเยอะนะ ก็นี่พอเราจัดทรงแล้วปุ๊บ
ขาตั้ง
ขาตั้ง
ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนเพราะรถมันเตี้ยลง
อันนี้ สำคัญ
เพราะขาตั้งเดิมมันจะสูงกว่านี้มันจะตั้งไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
มันเป็นของคู่กันหลังจากที่เราจัดทรงนะ
ใช่ครับ ต่อมาอยากสวยหน่อยคลีนๆหน่อยนะ ก็เปลี่ยนเป็นนี่ก็ได้จานเบรก ใส่น็อตเลด ใส่น็อตเลดตามมาด้วยปั๊มก็นี่เป็นนิชชิน2 pot
อ่าฮะ
แล้วไป
โอ้โห
โอ้โห
สำหรับใครที่ไม่อยากได้ขานี้
หล่อ
ทางร้านก็จะมีนี่ เป็นตัวนี้ขามีเนียมงาน CNC ครับ ใส่กับปั๊มเดิมก็จะดูเรียบๆหน่อย
เฮ้ยอ่ะ
จะดูสวยขึ้นมากว่าเดิม
เฮ้ยต้องจัดแล้วอ่ะชุดเนี้ยต้องจัดแล้วอ่ะโอเค หลักๆก็จะประมาณนี้แหละ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับประมาณนี้
ที่วัยรุ่นเขาแต่งกันอันนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นความคิดส่วนตัว บางคนงบน้อยงบมากคือมันต่างกันไงมันหลายความคิด เอาเป็นว่าอันนี้ ทางพวกผมแนะนำดีกว่า
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันว่า110ตัวเก่ากับ LED ทุกชิ้นเนี่ยมันใส่ด้วยกันได้ไหมนะถามพี่ก่อนเลย การท่อเหมือนกันไหม
เหมือนครับ
ใส่ได้
ใช่ครับ
โอเค ขาเกียร์ทีนี้
ขาเกียร์ก็ใช้ได้เหมือนกันเลยครับกับ 110ตัวเก่า
โอเค ได้เหมือนกัน ก้านเบรกเหมือนกันอยู่แล้วแหละพี่บ่า
ไม่เหมือน
ทำไมอ่ะ
ก้านเบรกมันต้องเกียร์ตัวนี้หน่อยแต่งหน่อย
อ๋อ
ต้องแต่งนิดนึงเพราะเวลาเบรก มันจะติด มันจะไปทูกับไอตัวข้างใต้อ่ะตัวชุดน็อตมันจะติด
อ๋ออันนี้ต้องแต่งนิดนึง
ใช่ครับต้องแต่งนิดนึง
แต่งนิดนึงขาปั๊มได้อยู่แล้วแหละ
ขาปั๊มใส่ได้เลยครับ
โอเคชุดปั๊มเนี่ยนะใส่ได้ด้วยกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนดุมทีนี้
ดุมก็เหมือนกันครับ
เหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกัน
ใช่ครับ
ใส่ได้โซ่สเตอร์ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
นี่พักเท้าทีนี้ ทำไมต้องเป็นวีลาโก้
มันใหญ่และสวยครับ
อ๋อมันดูเต็ม
ใช่ครับ
นี่คือข้อดีของมันเว้ยทีนี้มาชุดสายเบรก ก็ใส่ได้ด้วยกันอยู่แล้วนะ ไปมือลิง
ได้เหมือนกัน
ได้แก ชุดน็อตทีนี้ ถามชุดน็อตดีกว่า ชุดน็อตสีมันใส่ด้วยกันได้ไหม
ได้ครับ
น็อตสีใส่ได้น็อตแข็ง
ก็ได้เหมือนกันแข็งมันก็เครื่องตัวเดียวกันครับ
อ๋อ
ไม่ได้เปลี่ยนตรงไหนไป
ต่างกันแค่รูปทรงภายนอก
ใช่ครับ
ตู้ไปแฮนด์ได้ไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นบูทล้อหลัง เหมือนกันไหมมีต่างไหม
เหมือนกัน
เหรออันนี้โช้คหลังก็ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วครับสำหรับอาร์มเดิม
อ๋อสำหรับอาร์มเดิมด้วยนะ อันนี้จะเป็นอุดจานไฟ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน หัวเฟืองยึดโช้ค ได้ ทีนี้อุดน้ำมันเครื่อง ก็เหมือนกันอีก
เหมือนกันครับ
เอาละเสร็จเป็นที่เรียบร้อยขาสตาร์ทสุดท้ายแล้ว ขาสตาร์ท มันของอะไรวะ
110นี่แหละแต่มันจะสั้นลง
เตี้ย
ใช่ครับ
ไม่เคยเห็นปะ
ดูสวยนะนี่
ยังจ้าบเลยเปิด
พวกเนี้ยจะเป็นมีเนียมทั้งหมดแต่ตัวนี้จะเป็นเหล็ก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับการเฟืองมันรูดไงเวลาเราสตาร์ท
เท่ว่ะเท่ว่ะอ๋อพับได้ด้วยเว้ย ต่อมาทีนี้ก็จะเป็นพวกสวิงอาร์มโช้คยางซี่ลวดอะไร ต่างๆนานานะผมที่มันเป็นภายนอกที่ว่าเราใช้งาน นะครับ ได้หมดเลย
ได้ด้วยกันหมด
มือเบรกอะไรนะ
ดึงเบรกดึงดัม
ดึงเบรกดึงดัมก็ใส่ด้วยกันได้ไม่ต่างกัน
ไม่ครับ
ไม่มีอะไรต่างนะ โอเคส่วนฝาเครื่องทีเนี้ยพี่ ฝาเครื่องมันต่างกันไหมพี่
ไม่ต่างครับ
ใส่กันได้
ใส่ได้ครับบล็อกเครื่องตัวเดียวกัน
อย่างที่บอกถ้าเกิดน็อตแข้งใส่ได้ ฝาเครื่องก็ใส่ได้ เนี่ย จ้าบ โอเค เรามาสรุปกันดีกว่าทีนี้เวฟ110ตัวเก่ากับ LED อะไรต่างกันบ้างอันดับหนึ่งเลยก็จะเป็นเบาะที่ว่าต่างกันที่ตัวเยื้องนะส่วนเปลือกภายนอกต่างกันอยู่แล้วเห็นได้ชัดก้านเบรกเจียดนิดหน่อยนะครับผมมา และทีนี้ไอ้ที่กองรวมกันอยู่ตรงนี้นะฮะผม ใครอยากให้ทำงบ กี่บาท สมมุติว่า 5,000 ที่กองอยู่เนี่ยชิ้นไหนจะหายไปชิ้นไหนจะยังอยู่แล้วเราจะมาเรียบเรียงไทม์ไลน์กัน การจัดทรงแบบดีๆอ่ะครับผม โอเคยังไงฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผมมันแน่นอนจัดหนักจัดเต็มโคตรเอาอยู่แล้วครับเปิด สุดท้ายแล้วฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะผมฝากกดไลค์เพจ Facebook ด้วยนะผมโคตรเอา Racing อยากให้ทำงบเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างอยากรู้มากคอมเมนต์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 มาเยอะๆแค่นี้แหละสวัสดี แก้ว